ในประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการ และระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 2 พศ 2562 นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 3 พศ 2564 มาในข้อที่ 7 องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูงนะครับ ให้มีระดับตำแหน่งสายงานผู้บริหารดังนี้นะครับ 7.1 ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลให้เป็นประเภท บริหารท้องถิ่นระดับสูง 7.2 ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีจำนวนไม่เกิน 2 อัตรา ให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางนะครับ 7.3 ตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการได้แก่ผู้อำนวยการหรือที่เรียกชื่ออย่างอื่น ให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับกลาง 7.4 ตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูงเนี่ย ปลัดเป็นระดับสูงนะครับรอง 2 คนนะครับมีได้ไม่เกิน 2 คนเป็น ระดับกลางทั้ง 2 คนนะครับ และหัวหน้าส่วนราชการนะครับก็ให้เป็นกำหนดเป็นระดับกลางนะครับ ส่วน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายให้เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นนะครับ